ศูนย์อนามัยที่ สิบ อุบลขับเคลื่อนการดำเนินงานยกระดับมาตรฐานด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมในสถานประกอบการเพื่อการท่องเที่ยว วันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายแพทย์ปกรณ์ ตุงคะเสรีรักษ์ ผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ สิบ อุบลราชธานี เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ การขับเคลื่อนการดำเนินงานยกระดับมาตรฐานด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมในสถานประกอบการเพื่อการท่องเที่ยว ณ ห้องประชุมโรงแรมทอแสง เฮอริเทจ อุบลราชธานี อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีปลัดจังหวัด ท้องถิ่นจังหวัด ศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ สิบ สำนักงานเขตสุขภาพที่ สิบ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ อุทยานแห่งชาติผาแต้ม สวนสัตว์อุบลราชธานี การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด หอการค้าจังหวัด ประธานชมรมผู้ประกอบการอาหาร ผู้ประกอบการโรงแรม ผู้ประกอบการสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิง เข้าร่วมประชุมซึ่งการจัดประชุมครั้งนี้เพื่อเป็นการสนับสนุนการดำเนินนโยบายสำคัญของรัฐบาลในการกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศ การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเมืองรองสู่การท่องเที่ยวเมืองหลัก เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดนโยบายสำคัญ เศรษฐกิจสุขภาพ และนักท่องเที่ยวปลอดภัย Safety Tourist เพื่อเป็นการสร้างความปลอดภัยและความมั่นใจของนักท่องเที่ยว ทุกพื้นที่ท่องเที่ยว ปลอดโรค ปลอดภัยสุขภาพ โดยกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานยกระดับมาตรฐานด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม ด้านสุขาภิบาลอาหาร Food Sanitation ที่พักโรงแรมที่เป็นมิตรกับสุขภาพและสิ่งแวดล้อม Green Health Hotel แหล่งท่องเที่ยวที่เป็นมิตรกับสุขภาพและสิ่งแวดล้อม Green Health Attraction ส้วมสะอาด Healthy เพียงพอ Accessibility ปลอดภัย Safety และให้ผู้บริการได้มาตรฐาน นายแพทย์ปกรณ์ ตุงคะเสรีรักษ์กล่าวว่าการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญคือเศรษฐกิจสุขภาพและนักท่องเที่ยวปลอดภัยเพื่อเป็นการสร้างความปลอดภัยและความมั่นใจของนักท่องเที่ยวซึ่งจะต้องพัฒนายกระดับมาตรฐานด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมในสถานประกอบการเพื่อการท่องเที่ยวได้แก่ร้านอาหารภัตตาคารถนนอาหารปลอดภัยตลาดสดตลาดนัดโรงแรมรีสอร์ทแหล่งท่องเที่ยวและการให้บริการส้วมสะอาดเพียงพอและปลอดภัยซึ่งเป็นบริการพื้นฐานที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศจะได้รับบริการที่มีคุณภาพและได้มาตรฐานโดยต้องอาศัยความร่วมมือทั้งเครือข่ายภาคเอกชนภาคราชการและประชาชนเพื่อลดความเสี่ยงด้านสุขภาพอนามัยพร้อมทั้งสร้างความเชื่อมั่นและความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวเพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนธุรกิจท่องเที่ยวของประเทศไทย
ครับก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับในส่วนเรื่องของเอ่อเศรษฐกิจในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยมีความสำคัญกับประเทศไทยนะครับแล้วก็เป็นเอ่อ ความหวังในการที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศนะครับกระทรวงสาธารณสุขครับเอ่อโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาสาธารณสุขท่านชลน่านศรีแก้วนะครับแล้วก็ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขครับอาจารย์นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์นะครับรวมถึงท่านอธิบดีที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะอธิบดีกรมอนามัยครับท่านอาจารย์แพทย์หญิงอัชรานิธิอภิญญาสกุลนะครับก็ได้ให้นโยบายในส่วนเรื่องของการที่จะทำให้เกิดเรื่องของเศรษฐกิจสุขภาพให้สอดคล้องในเรื่องของการท่องเที่ยวนะฮะซึ่งในเขตสุขภาพที่สิบเนี่ย ทางท่านผู้ตรวจราชการนะครับผู้บริหารเขตไม่ว่าจะเป็นศูนย์วิชาการนะครับไม่ว่าจะเป็นสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับรวมถึงผู้ประกอบการนะครับแล้วก็ในส่วนของผู้ที่เกี่ยวข้องในส่วนของเอ่อ non health sector เนี่ยนะฮะก็วันนี้มาร่วมกันขับเคลื่อนเพื่อที่จะยกระดับ ในเรื่องของอนามัยสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวนะครับยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของสตรีทฟู้ดนะครับซึ่ง มีความ จะต้องเน้นในเรื่องของความปลอดภัยนะครับเรื่องของเอ่อการจัดระเบียบของร้านค้านะครับให้มีความเข้าถึงในในส่วนเรื่องของสตรีทฟู้ดนะครับอันที่สองก็คงเป็นเรื่องของ โรงแรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับอันนี้เนี่ยเราจัดประชุมที่โรงแรมทอแสงนะครับที่จังหวัดอุบลเนี่ยโรงแรมนี้ก็ได้ชื่อว่าเป็น Green Health Hotel นะครับเป็นตัวอย่างของเขตสุขภาพที่สิบ ทั้งห้าจังหวัดไม่ว่าจะเป็นอุบลราชธานีศรีสะเกษนะครับมุกดาหารอำนาจเจริญนะครับยโสธรเนี่ยก็ได้มารวบรวม เส้นทางสุขภาพ เพื่อเศรษฐกิจท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ใช้ องค์ประกอบสี่องค์ประกอบที่ผมได้นำเรียนไปข้างต้นนี้เนี่ยในการขับเคลื่อนนะครับแล้วก็ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนกันระหว่างทางฝ่าย ราชการนะฮะแล้วก็เอกชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งชมรมผู้ประกอบการอาหารต่างๆเนี่ยก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับแล้วก็พร้อมที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจสุขภาพในเมืองรองทั้งห้าจังหวัดนี้ครับ
อสมท อุบลราชธานี รายงาน